ความเป็นมาของบุญกฐิน มีภิกษุชาวเมืองปาไถยรัฐจำนวน30รูป ได้เดินทางเพื่อมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี แต่ยังไม่ทันถึงเมืองสาวัตถี ก็ถึงวันเข้าพรรษาเสียก่อน พระสงฆ์จำนวน30รูปจึงต้องจำพรรษาณเมืองสาเกต ในระหว่างทาง พอออกพรรษาแล้ว ภิกษุเหล่านั้นจึงได้ออกเดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ด้วยความยากลำบาก เพราะฝนยังตกชุกอยู่ เมื่อเดินทางถึงวัดพระเชตวัน พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามถึงความเป็นอยู่และการเดินทาง เมื่อทราบความลำบากนั้น จึงทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส สามารถรับผ้ากฐินได้ และภิกษุผู้ได้กรานกฐิน ได้อานิสงส์5ประการ ภายในเวลาอานิสงส์กฐิน นับจากวันที่รับกฐิน จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน4คือ 1. ไปไหนไม่ต้องบอกลา 2. ไม่ต้องถือไตรจีวร ไปครบสำรับ3ผืน 3. ฉันคณะโภชนะได้ คือรับนิมนต์ที่เขานิมนต์โดยออกชื่อโภชนะฉันได้ 4. เก็บอดิเรกจีวรไว้ได้ โดยที่ยังไม่ได้วิปกับ และอธิษฐานโดยไม่ต้องอาบัติ 5. จีวรลาภอันเกิดขึ้น จักได้แก่ภิกษุผู้ได้กรานกฐินแล้ว บุญกฐิน เป็นบุญพิเศษที่ทำได้ยากกว่าบุญอื่น ด้วยสาเหตุหลายประการคือ 1. จำกัดประเภททาน คือ ต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเหมือนทานอย่างอื่นไม่ได้ 2. จำกัดเวลา คือ ต้องถวายภายในระยะเวลา1 เดือน นับแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไป 3. จำกัดงาน คือ พระภิกษุที่กรานกฐินต้องตัดเย็บย้อมและครองให้เสร็จภายในวันที่กรานกฐิน 4. จำกัดไทยธรรม คือ ผ้าที่ถวายต้องถูกต้องตามลักษณะที่สงฆ์กำหนดไว้ 5. จำกัดผู้รับ คือ พระภิกษุผู้รับกฐิน ต้องเป็นผู้ที่จำพรรษาในวัดนั้น โดยไม่ขาดพรรษา และมีจำนวนไม่น้อยกว่า5 รูป 6. จำกัดคราว คือ วัดวัดหนึ่ง รับกฐินได้เพียงละปีละ1 ครั้งเท่านั้น จาก1เจ้าภาพ 7. เป็นพระบรมพุทธานุญาต ทานอย่างอื่น ทายกทูลขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาต เช่น มหาอุบาสิกาวิสาขา ทูลขออนุญาต ถวายผ้าอาบน้ำฝน แต่ผ้ากฐินนี้ พระองค์ทรงอนุญาตเอง นับเป็นพระพุทธประสงค์โดยตรง
දකින්න නැති බණත් අහන්න නැති ඒ කාලේ නිවන් දකින්න.